ครับ ตอนช่วงเย็นนะครับอยู่กับแอดมินนะครับ ผมกับอีสานพากินชมเที่ยวนะครับ วันนี้เดินเล่นนะครับ รอบสระใหญ่ นะครับโอ้วิ่งเล่นจุ๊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 แล้วไป ปลาพี่ปลาอยู่พี่
รู้สึกว่าแต่งให้ตัวเองสวยกว่าแต่งให้ไม่
ที่แม่นรถคันนั้นเลยต้องตามหากันอีกนะ
เออปลาอยู่นู่น นะครับบรรยากาศนะครับที่สระใหญ่นะครับ ฮะฮะ เขาหนีไปหมดแล้ว ไม่ลงไม่ลง เดี๋ยวพ่ออุ้มลงมาอุ้มเอา ไป นะครับมันกะ หมอแม่นยังครับยากนะครับก็กับป่ากับดงเนาะครับ <laughs> นะครับ เขาหนี้หมดแล้วไปไปปุ๊บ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  วิ่ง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  ไปแล้วครับนะครับอันนี้ก็เป็นดอกบัว ให้ดอกบัวนะครับนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ วิ่งมาชมสระใหญ่แล้วนะ นะครับ นะครับวิ่งมาแล้วนะครับ ที่ใหญ่นะครับบรรยากาศนะครับ นะครับ
ทำไมลำพันเสียงสีอ่ะ
นะครับ บรรยากาศนะครับที่สระใหญ่นะครับนี่คือป้ายดอกบัวนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับรอบสระใหญ่ สาวนั่งเล่นด้วยนะครับ บรรยากาศ จุนะครับเห็นนั่งเล่นนะครับ บรรยากาศดี นะครับ นี่ครับ นะครับ นะครับ นะครับบรรยากาศ นะครับ เด็กคนโก้นะครับ
เราไปเล่นนั้นออกกำลังกายไหม แม่น้องกายบอก
นะครับ นะครับ ไปไปไป นะครับ บรรยากาศโจ๊ะนะครับกับทีมงานเด็กหน่อยนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็มาเล่นอยู่สายไงนะครับพี่น้อง นะครับ โจ๊ะนะครับ นะครับ
เราจะออกกำลังกายไหม จะออกกำลังกายยังไง
นะครับบรรยากาศดีนะครับ โอ้โหพิเศษ
ว่าแต่
มาเล่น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 ปล่อยปล่อยปล่อย
อย่ากอดอย่ากอด อย่ากอด
เฮ้ย เจ็บอย่าร้อง วิ่งล้มเองอย่าเจ็บอย่าร้อง ไปแล้วครับคนเก่งของพ่อจ้า บรรยากาศนะครับจะไงนะครับพี่น้องพากันไปดูป่านะพี่น้องเอ้ย ที่ป่านี่
ไทยเลย
ตา
เราถึงเส้นชัย
นะครับ
เราถึงเส้นชัยตรงนี้แล้วเราถึงเส้นชัย
นะครับ นะครับ ทุ่งไฟนะครับนะครับบรรยากาศชัดๆนะครับ นะครับ นะครับเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานพากินชมเที่ยวด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้นะครับเผื่อมีคลิปดีๆนะครับสวัสดีครับ